สวัสดีฮะก็กลับมาเจออีกหนึ่งทริปนะฮะทริปนี้มาแมตช์ของ น้าเดี่ยวนะครับที่บ่อสอทอตู นะครับทริปนี้ ค่าคันหนึ่งพัน นะครับปลาเป็นปลาเก่านะ ก็ไม่รู้มีเยอะมีน้อยแค่ไหนนะครับทริปนี้ก็เหยื่อปลอมเหยื่อสดนะครับ เอ่อค่าคันหนึ่งพันแล้วก็มีข้าวน้ำ ให้ฟรีนะครับ ก็มากันนาทีเช่นเดิมนะ นาทีเดินเข้าไปก่อนแล้วพอดีลืมของนะ ก็เดี๋ยวนะครับบ่อเป็นบ่อนี้เลยนะลูกนี้ นะครับ ก็ลูกใหญ่เริ่มเพิ่มเลย นะ ปลาเป็นปลาเก่านะมันก็จะ กระจายทั่วนะ นี่นะเขาเดินเข้าไปแล้วนะสองข้างเลย นะครับก็เดี๋ยวไปติดตามลุ้นดูกันนะเดี๋ยวรอไปถึงหน้างานก่อน นะครับแล้วเดี๋ยว ไปตามดูว่ามีอะไรบ้างนะฮะ
เค็ม ตับเค็ม
โอ้โห เราตกกุ้งนะมัน เหยื่อสดเหยื่อปลอมนะนู่น ปลาทูเขาตีกันป๊อแปะป๊อแปะป๊อแปะ เราเราเล่นกุ้งก่อน
วะ
กงกง สาย พี อี แล้วมันลอยน้ำนะ กุ้งเดินกุ้งเดิน
โอเค
นะนาทีกุ้งนาทีกุ้งคันหนึ่งค่ะ
เออ
กุ้งคันหนึ่งแล้วก็ปลาทูคันหนึ่งนะนี่เริ่มตกแล้วนะเหยื่อสดก่อนเลยนะ
ต้องร้านนะ
อืมเมื่อกี้เมื่อกี้นาที กินนะ สองสามทีละ
สองที่ละ
กี่ทีนะ
สองที่ละ
สามทีแล้วนะ ไม่ได้ไม่ได้ตัว กินแล้วคายผมว่าปลาเล็กผมเดานะเดาว่าปลาเล็ก
ปลาเล็กปลาเล็กไม่ใหญ่
อืมเพราะถ้าปลาใหญ่อมบบมันก็จะหายไปแล้ว นะนี่มันอมปุ๊บหายไปแล้วมันก็เด้งขึ้นมา นี่ปล่อยให้นาทีเล่นเหยื่อสดไปปลาทูคันหนึ่งกุ้งคันหนึ่งนะของเรานี่กุ้งวิ่งไปวิ่งมาอยู่แถวนี้อยู่เลย ไอสตรอเบอรี่ลูกรัก <laughs> นะเดี๋ยวเราไป
ด้วยวิ่งไปวิ่งมาวิ่งปลากูหลอนนึกว่าคันนี้ปลาแม่งลาก
อืม เดี๋ยวรอประกอบชุดอีกคันหนึ่งไปนั่งเคาะปลากันว่ะนะ ในที่สุดก็โดนเว้ย นี่ก็โดนเว้ยนาทีเว้ย เอาเว้ย เอาเว้ย
เออ
อะไรอะ
ก็คง
ยกขึ้นมาได้ปะ
ยกได้
ฮะ
โอ้ยเหี้ยต้องปากจัด
กระพงกระพงกระพงตัวสวยตัวสวยอยู่ นะฮะ
ต้องปากด้วย
ยกมันเลย ยกได้ไหม
เฮ้ย
ขอบปากโอ้ยตัวนี้ต้องมีโลฟา
เช็ด
ฮะ ฮะเขาขอบปากพอดี โลหน่อยๆต้องมีตัวนี้
ปากพอดีได้อยู่
ฮะสุดยอด
ได้อยู่ได้อยู่ถึงกัน
แจ่มไปเลยนะฮะตัวแรก ของนาทีฮะหลังจากที่มันอมไปหลายทีนะ
แดกใหญ่
<laughs> อืม ก็เท่ ตัวแรกด้วย บายใจแล้ว
สบายใจ แดกข้าวได้
อืม ที ทีที
ปลากินหมดเลย
ไม่รู้ว่ะ ไม่รู้ว่ะมันไม่โดดด้วยเนี่ย
มันเก๋า
ผมเดินผ่านมาสามคนละกินหมดเลย
ไม่รู้อ่ะไม่โดดด้วย
เก๋าอะ
หัว
เก๋า แจ๋วเว้ยแจ๋วเว้ย ไอ้ที่แล้วยกยกเลยเหรอวะ
ไม่ได้ยกเนี่ยเอาเอาเอาดึงไม่ดึง
แล้วพี่แปะ แปะแปะแปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยขึ้นได้ขึ้นได้
ได้ไหม โอ้โห
เฮ้ยเหี้ยติดลมติดลมอ่ะ วู้ได้เก๋าเลยเว้ย
เอ็ก
โมเอ็กยกยกยก
เอ็ก
ว่าแล้วไอ้เหี้ยกัดสวมรูดสองรอบแล้วอืมกัดตึกแล้วแน่นไปอย่างนี้เลย เลยใส่เบ็ดท้องเล่นแม่งเลย
ตัวเขาเข้าหมดเลย
อืม เขาเขาไซส์นี้เขาปล่อยไปสองร้อยมั้ง แจ๋ว ให้ขอบคุณนะครับ
วัดอีกทีย้ำอีกทีใหญ่ด้วยไอ้เหี้ย
นาทีวัดให้ นาทีวัดให้อ่ะ ใหญ่ด้วยเก๋าเก๋าชัวร์เลยอ่ะ
เก๋า
เก๋าไหม
เก๋าแดด เก๋า
เก๋าชัวร์ จริงๆด้วย
ดึงได้ปะใส่หน้าไงยกโอ้จับใส่หน้าดึงเลย
จะบอกว่าใส่หน้ายี่สิบเอง
เออ ปลาตัวแค่นี้ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย กูทุ่นกว่ามึงเห็นลูกกันปะ
ไม่เห็นว่ะไม่เห็นไม่เห็นตอนที่กอเลย กอหาเลย
เฮ้ย
นาทีกอหาเลย ไม่จิบไม่อยู่จริง
อ๋อผมเหี้ยขึ้นมาแล้ว
อยู่ไหม
โอ้ยเฮ้
โอ้ย
ย
บอกแล้วให้มึงกอหาเลย
ลูกกูหาแล้วกูหาไม่เจอกูคงปล่อย เออ
เฮ้ย อาทีมันวัดให้เราได้ตัว แต่วัดของตัวเองว่าว ต้องขอบคุณอาที
ยาวเลย
แย่เฮ้ยหลุดพอดี
เกิดพุ่งใหม่ด้วยเฮีย
เฮ้ยตัวนี้ใหญ่กว่าตัวแรกหน่อย ฮะ เฮ้ย ต้องขอบคุณนาทีนะตัวนี้ หมอผสม
เก่าไม่เหรอ
มั้ง โอ้สุดยอดแต้มสองต้องขอบคุณนาทีแต้มนี้
เฮียเละเลยกู
ตก ตกให้ด้วยวัดให้ด้วย
มีให้ด้วยเฮีย
<laughs> แจ่ม เออ อ่าแล้วครับ เก๋าแน่ๆครับ เก๋าแน่ๆครับ อืม ทีปลาซ้ายนะจ๊ะ ปลาซ้ายเอ้ย ปลาซ้ายนะจ๊ะ
มาจริงไหวเฮียกูบอกแล้วกูไม่น่าเลยเฮีย
กุ้งสดไม่อดตาย
เอาให้อยู่ก่อนเอาให้อยู่ก่อนเอาให้อยู่ก่อนเราไม่ขึ้น
โอ้เก๋ามา
ตัวไม่น่าจับเลยเฮีย
เย็ด ขอบคุณนาทีนะครับ เย้ เก๋ามาอีกครับผม ใครไม่เก๋าคนเอ้ยปลาเก๋า <laughs> สุดยอด เอ้ยนาที หมานนะ
หมาหมาหมา
<laughs> สองแล้วนะ เหยื่อสดล้วนๆอ๋อ เราได้ เหยื่อปลอมตัวหนึ่งนะ ที่เหลือเหยื่อสดหมดเลยนะ นี่ สองคนกันนาที กลางบ่อเลยนะ เพราะข้างในเขาทยอยกลับกันหลายคันแล้วนะ ไปอยู่หัวบ่อนะ นะปลาขึ้นน้อยนะฮะ ส่วนมากเป็นปลาเก๋า นะปลาเก๋า <coughs> แล้วก็ปลาปลากระพง นะไซส์ปลาจานนะกระพงก็ใหญ่หน่อยนะโลกว่าๆส่วนปลาเก๋าก็จะเป็นไซส์แบบครึ่งค่อนโลนะครับไม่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 เกินโลดี นะ ก็วันนี้หาปลายากนะแดดร้อน แต่ถ้าเจอก็มันกินมันก็กินนะนะนึกอยากจะกินมันก็เอาเลย นะฮะ ก็ นั่งจ้องทุ่นนะตอนนี้ นะ นี่ ทุ่น เรียงกัน นะใกล้ ใกล้ไกลอะไรไม่รู้กุ้งนี่เริ่มวิ่งกันมั่วหมดแล้วนะ ไม่รู้วิ่งหนีปลาหรือวิ่งหาปลานะตอนนี้ นะ อากาศเริ่มโคตรร้อนไม่เริ่มร้อนนะเริ่มโคตรร้อนนะตอนนี้ ลมก็ตึงตึง อ่ะ เดี๋ยวไป รอดูก่อนว่าวันนี้จะมีสักกี่แต้มนะ <laughs> ตึงเปล่า เฮ้ยทุ่นมึงหายจริงนายที ฮะ สาวหาตัวเลย โอ้โหอยู่นู่น ทำไมไม่ปั่นให้เจอเนื้อกันนะ <laughs> นาทีมันได้เยอะนะมันได้ใหญ่ด้วยเห็นไหมเราเดินไปหัวบ่อแป๊บเดียวนะนาทีกดกระพงโตสามโลว่าได้ไอ้เก่าอีกตัวนะ แต้มเท่าเราเลยเนี่ย แล้วเล่นสายเราพันด้วย <laughs> เดี๋ยวขอตัวไปแก้ก่อนนะ เออ เดี๋ยวไม่ได้กลับบ้าน นี่นะฮะผลงานวันนี้ นะฮะจบแล้วนะนี่ของอาทีนะฮะนี่ของอาทีนะกระพงใหญ่เก่าก็ตัวใหญ่กว่าเรานะ คนละสามแต้มนะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะมืดตื้อๆเลยนะสองคนกับอาทีนะ คลิปนี้ ก็เจ็บ เจ็บแต่ไม่ร้องนะ <laughs> เจ็บก็ไปร้องบ้านนะคลิปนี้ นะ ก็พอได้มันนะวันนี้ นะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะมืดเลยนะฮะคุณที่ติดตามรับชมกันมานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
I can't see the end, but we'll see it through.